สบายดีสบายดีพ่อแม,ม่พี่น้องเนาะทางอ่าเพจเฟซบุ๊กแล้วก็ทางช like ่อง YouTube บ่าวเตียงทองเด้อแล km, ้วก็ทางช่องทางจิตตกพ่อแม่พี่น้องเไยเนาะอ่าบพรว่าสีช่องทางอะไรก็แล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเลยอ่าตอนนี้เนาะบ่าวเตียงกางหันข้าหันขายกรเปิดอ่าเป็นที psilon, ่เ <mientras> รียบร้อยพ่อแม่พี <throat> ่น้องเลยเนาะแต่ถ้าผู้ใดมีสินค้าเนาะสินค้าส่งพี่น้องเลยบพรว่า อยู่ลาวอยู่ไทยอยากส่งมาให้เบาเตียงทดลองขายเบิง้งเกิดยินดีเด้อบ่แม่พี่น้องเลยอ่าเดี๋ยวเบาเตียงก็อ่าสิลองขายเบิง้งเนาะเป็นสินค้าแห้งเด้อพี่น้องเด้อย่ำว่าสินค้าแห้งเพราะว่าอ่ามันสินค้าที่เป็นพวกของสดเนี่ยมันดูไม่ได้หึงเนาะอ่าทั้งเนะบาเตียงกับยันยันมันขายบ่เบิดไวนะพี่น้องเลยพวกสินค้าแห้งก็เป็นที่ว่าพวกเครื่องสำอางพวกอ่า อย่างต่างๆกระต้มขนมนุ่มเนยอ่าพี่น้องไงถ้าเป็นเจ้าของแบรนด์คิดว่าจะของเจ้าของนี่แซบ่บนะอยากลองมาให้ใะเตียงขายน้องเบิง้งโฆษณาให้ก็ส่งมาได้เด้อพี่น้องเด้อเนานะอ่าแต่ก่อนก็หลายคนที่อยากให้ใะเตียงมาน่ะโปรโมทให้แล้วก็มาอ่าขายให้นั่นแหลนะเนาะอ่าแต่ว่างใบเตียงยังบ่รับยังบ่ได้เปิดทันค่าแต่ตอนนี้นี่เปิดเป็นที่เรียบร้อยพ่ดแหมพี่น้องไงก็อ่า 꼬น้อยบ่ใหญ่ฮั่นคาก็นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าก็อยู่ิมทางพี่น้องเอ้ยิมทางกบ้านนอกบ้านนาเฮานี่แหละเนาะอ่าอยู่ทางเข้าบ้านโคกใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าโดสดีก่อนสดีโอเอ้าพี่น้องเอ้ยประมาณนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเครื่องต่างๆก็นี่แหละก็มาก็ยังบ่ครบปานดพี่น้องเอ้ยเนาะ ฝากไว้สักผู้ใดอยากให้ระเตียงมาโฆษณาสินค้าให้หรือว่ามีเบนกระต้มขนมนมเนยผลิตออกมาต่างๆเนาะแต่ว่ารับเฉพาะที่มีออยถูกต้องจดทะเบียนเดียบร้อยพี่น้องเนี่ยเนาะของที่บริไดมาตรฐานเฮาบ่เอาพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเฮาที่ได้อัดคลิปแล้วกับฮัฮู้ทั่วโลกนั่นะสาธารณะพี่น้องเนี่ยมันก ต้องเอาถือต้องเนาะให้ได้มาตรฐานอายอยรับรองพี่น้องเลยเนาะอ่ะก็มีประมาณนี้พี่น้องไงเนาะขอขอบมุกขอบใจขอบุญขอบคุณในลายพ่อแม่พี่น้องเด้อฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อบุตดอยากให้บปะเตียงโฆษณาสินค้าให้หรือว,ว่ามีเบียนหน้าต่างพี่น้องเไยก็ส่งมาให้บะเตียงอลองขายบ้างได้เด้อพช่งงางที่ต่อเดี๋ยวปะเตียงขึ้นไว้ให้ทั้งลุง แล้วก็แชทให้คลิปเนาะทั้งเบอร์โทรแล้วก็ทั้งวัดแอปทางไลน์พี่น้องเลยเฟซบุ๊กเนาะไปแล้วบ๊ายบายพี่น้อง